ในศตวรรษที่ สิบเก้า สงครามฝิ่นระหว่างจีนและอังกฤษกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์จีน สาเหตุเริ่มจากการที่อังกฤษส่งออกฝิ่นจากอินเดียไปยังจีน โดยหวังเพื่อแลกเปลี่ยนกับชาและสินค้าจีนที่มีค่า ประเทศจีนพยายามปราบปรามการค้าฝิ่นที่ก่อให้เกิดปัญหาสังคมและเศรษฐกิจ แต่แรงกดดันจากอังกฤษกลับนำไปสู่สงคราม โดยสงครามครั้งแรกในปี หนึ่งแปดสามเก้า และสงครามครั้งที่สองในปี หนึ่งแปดห้าหก ส่งผลให้จีนพ่ายแพ้ และต้องเซ็นสัญญาหมายในปี หนึ่งแปดสี่สอง ที่ให้สิทธิเสรีภาพทางการค้าแก่ต่างชาติ ผลกระทบของสงครามฝิ่นทำให้จีนเสียอธิปไตยทั้งทางเศรษฐกิจและการเมือง หลายเมืองเปิดให้ชาวต่างชาติค้าขายอย่างเสรี สิ่งนี้กระตุ้นแนวคิดขบวนการฟื้นฟู และความหยาดกลัวจากการถูกแทรกแซงของต่างชาติ การอ่อนแอของจักรวรรดิชิงนำไปสู่วิกฤต ไปสู่วูบวาบของชาติทั้งในระดับภายใน และร่วมกับต่างประเทศ จีนเข้าสู่ยุคแห่งความวุ่นวาย แต่ก็ส่งผลให้เกิดการเคลื่อนไหวสังคมใหม่ ที่หวังฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของจีนในอนาคต